ระหว่าง CBR ห้าร้อย อาร์ กับ CBR สองห้าศูนย์ อาร์ อาร์ นะฮะคุณเหมาะกับคันไหนที่สุดนะฮะอ่ะเรามาเริ่มที่ สองห้าศูนย์ อาร์ อาร์ ก่อนไหม ห้าร้อย ไว้ทีหลังนะจ๊ะ ก็เอาไว้ว่าตัวนี้พี่จะบอกเรื่องข้อมูลเบื้องต้นนิดหนึ่งนะฮะ เรื่อง ซี ซี เลยตัวนี้ ซี ซี จะน้อยกว่า ห้าร้อย นะ ตัวนี้ที่ สองร้อยห้าสิบ ซี ซี เรื่องแรงม้าก็น้อยเหมือนกันแรงม้าอยู่ประมาณ สามสิบแปด ตัวเท่านั้น แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสปอร์ต replica หรือว่าสปอร์ตสนามนั่นเองนะจ๊ะ เรื่องผมบาร์ไม่ต้องพูดถึงเอาไว้ว่าหล่อเท่แน่นอนสปอร์ตแน่นอนอ่ะเรื่อง ห้าร้อย ต่อนะจ๊ะ CBR ห้าร้อย อาร์ ตัวนี้เรื่อง ซี ซี ก็เอาไว้ว่าเยอะกว่าตัว สองห้าศูนย์ แน่นอนตัวนี้นะฮะ ชื่อของมันก็คือ CBR ห้าร้อย อาร์ แต่เรื่อง ซี ซี อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซี ซี แรงม้าก็อยู่ประมาณ สี่สิบเก้า ตัวอายว่าอายว่ามันกินขาด สองห้าศูนย์ ทุกอย่าง แต่ว่าตัวนี้จะผลิตมาเป็นสปอร์ตแบบกึ่ง touring นิดนึง หรือว่าขับในเมืองใช้งานแบบหล่อๆเท่ๆ หรือว่าถ้าอยากลงสนามก็ลงได้เหมือนกันไม่มีผิดเหมือนกันนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้เลย อยู่ที่คุณชอบ ถ้าชอบแบบว่าขับในเมืองใช้งานทุกวัน เน้นบอกว่าแฟนเรามีน้ำหนักหน่อย เรามีน้ำหนักหน่อย ก็แนะนำให้เป็นตัวนี้ หรือว่าอย่างเช่นเรามีเพื่อนซ้อนนะ แนะนำให้เป็น ห้าร้อย เพราะว่า ห้าร้อยหนึ่ง เครื่องมันใหญ่ torque มันเยอะกว่าแน่นอน และรถที่บอกว่าขับขี่ง่ายแฮนด์ที่สูงกว่าเดิม แล้วก็น้ำหนักที่ไม่ได้หนักมากเท่าไหร่สองตัวนี้ไม่ได้หนักเท่าไหร่นะฮะ ก็ถือว่าเหมาะกับ ซี ซี ประมาณนั้นอะเรื่องออปชันเลยมีอะไรบ้าง ส่วนตัวนี้นะ เรื่องเบรกไม่ต้องพูดถึงดีแน่นอนนะดิสคู่มาเรียบร้อย โช้คก็ไม่ต้องพูดถึงดีแน่นอน ซับแรงดีแน่นอน แล้วก็ปั๊มนะ จับโช้คมาเรียบร้อยนะจ๊ะประมาณนั้นเลยนะฮะ ก็อ่ะตาก็ลองแพนรอบคันหน่อยนะฮะ เอฟ ซี ว่าอยากเห็นว่ามันเป็นประมาณไหน CBR ห้าร้อย อาร์ ตัวนี้โฉมใหม่เรียบร้อยนะจ๊ะ ถือว่าหล่อและเท่จริงๆนะ ไม่ธรรมดาเลยนะฮะ ผู้หญิงก็ซ้อนได้ ผู้ชายก็ขับดี หรือว่าจะเป็นผู้หญิงขับก็ขับดี ขับหล่อเหมือนกันนะจ๊ะ อ่ะ มาต่อกัน สองห้าศูนย์ อาร์ อาร์ หน่อยฮะ ตัวนี้นะฮะ ก็เป็นรถที่บอกว่าสปอร์ต replica หรือว่าสปอร์ตสนามนั่นเอง แฮนด์มาดูใกล้ๆ ตากล้องมาดูแฮนด์หน่อยฮะ แฮนด์ตัวนี้ก็จะเป็นสปอร์ตแบบ replica แฮนด์ของเขาก็จะแบบต่ำๆหน่อย เห็นป่ะ ประมาณตากล้องแพนทั้งหลังหน่อยฮะ เขาจะได้มองออกนะ เห็นป่ะ แฮนด์มันจะต่ำๆหน่อย ประมาณนี้เห็นป่ะ สปอร์ต replica เน้นขับขี่ทุกวันก็ใช้ได้เหมือนกันแต่จะปวดหลังหน่อย แต่ว่าถ้าลงสนามก็ถือว่าเหมาะมากๆนะเอามาดูหน่อย แฮนด์สองห้าศูนย์จะเป็นประมาณนี้จำภาพนี้ให้ดีนะ แล้วก็มาดูแฮนด์ห้าร้อยต่อ แฮนด์ห้าร้อยจะสูงๆหน่อยเห็นปะมันจะเยื้องสูงสูงขึ้นมา ประมาณนั้นจะเป็นสปอร์ตแบบ touring นิดนึง ประมาณนั้นอะเรื่อง สองห้าศูนย์ ต่อเลยนะฮะ CBR สองห้าศูนย์ ตัวนี้นะเอาไว้ว่าเป็นรถที่บอกว่าไว้แข่งในสนาม แล้วก็ไว้ขับขี่ได้เหมือนกัน ก็คือสปอร์ต replica นั่นเองนะจ๊ะ หรือที่คุณชอบนะ เรื่องราคาก็ไม่ได้แพงไม่ได้หนีกันมาก อย่างเช่นตัวนี้เลย หนึ่ง ที่ได้มาดิสฝั่งเดียวจะใหญ่แน่นอนฮะใหญ่แน่นอนแบบเบรกอยู่แน่นอน แล้วก็โช้คหน้า upside down ดีแน่นอนนะฮะ ประมาณนั้นแล้วก็เรื่องราคานะฮะจับต้องง่ายนะ สองห้าศูนย์ ตัวนี้อ่ะตากล้องแพนรอบคันเนี่ยฮะ เรื่องราคาก็ไม่ได้หนีกันมากนะ CBR สองห้าศูนย์ อาร์ อาร์ นะ ราคาก็อยู่ประมาณถ้าตัวนี้ถ้าจะไม่ผิด ราคาก็เริ่มต้นที่ หนึ่งแสนหนึ่ง หมื่นเก้าพัน กว่าบาท อยู่ที่ปีอยู่ที่รุ่นเนาะปีใหม่หน่อยราคาก็จะสูงหน่อยประมาณนั้น ส่วน CBR ห้าร้อย อาร์ ถ้าเป็นโฉมนี้นะ หรือว่าโฉมหน้า Upside Down Disc คู่นะ ตัวนี้ก็อยู่ราคาประมาณแสนสี่ขึ้นไปถึงแสนห้านะ อยู่ที่ปีรถสภาพรถประมาณนั้นเนาะแต่ถ้าเป็นตัวโช้ค telescopic ก็ถ้าจะไม่ผิดก็ราคาอยู่ประมาณแสนสองแสนสามแล้วแต่ซื้อสดลดได้อีกนะจ๊ะ และถ้าอยากได้รถร้านเรานึกถึงร้านบิวไวและพี่เด่นนะ เพราะว่าของเราจัดส่งให้ฟรี ภาษีพรบให้ฟรีรับประกัน หมื่น กิโลหรือ หนึ่ง ปี และมีรถฉุกเฉินไปรับลูกค้ากรณี รถยางแบนรถแบตหมด รถน้ำมันหมด เรามีรถฉุกเฉินไปรับลูกค้าถึงที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรแรกฟรีนะ รับไปอู่รับไปศูนย์ รับกลับบ้านได้หมดนะจ๊ะ อยากได้รุ่นไหนนึกถึงพี่เด่นและร้านวิวไวนะสวัสดีครับ